Big Story.
ค่ะเราไปติดตามการรายงานสถานการณ์นะคะพายุนะคะโดยเอาถ้าเป็นทางกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยก็จริงๆได้ประกาศเตือนภัยออกมาเป็นระยะระยะนะคะแล้วก็ฉบับล่าสุดที่เพิ่งมีการเตือนนะคะก็มีการอัปเดตนะคะ ฉบับที่15นะคะอันนี้เป็นฉบับที่ล่าสุดเตือนเรื่องของสภาพ พายุโซนร้อนคาจิกิแม้ว่ามันเริ่มลดกำลังลงบ้างแล้วนะคะตอนเข้าไปที่ลาวค่ะตอนนี้อยู่กำลังบ่ายหน้าเข้าไป ตอนเหนือของจังหวัดบึงกาฬนะคะแล้วก็มีรายงานว่าจะเข้าไปที่อันนี้เป็นนักวิชาการอีกท่านหนึ่งบอกว่าอาจจะมีเข้าไปที่จังหวัดน่านด้วยในช่วงเย็นและค่ำค่ะความเร็วเนี่ยเขาอยู่ที่15กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะค่อยๆลดกำลังเป็น depression แล้วก็หย่อนความกดอากาศต่ำแต่ที่แน่ๆเนี่ยจะเข้ามาปกคลุมภาคเหนือบริเวณจังหวัดน่านในช่วงเย็นวันนี้นะคะอันนี้เป็นคำเตือนฉบับที่15ที่ออกมาเมื่อตี 4นี่เองนะคะจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะคุณกนิกาปรากฏว่า มันมีการเตือนในเรื่องของคือเวลาเราได้ยินบอกว่ามันอ่อนกำลังอ่อนกำลังใช่ไหมคะแต่เอาเข้าจริงเนี่ยมันเป็นการอ่อนกำลังในแง่ของพายุที่เขาคำนวณแต่ว่าความเร็วของมันเนี่ยมันก็ยังทำให้ฝนตกหนัก แล้วพอฝนตกหนักเนี่ยบางพื้นที่มันสะสมไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นทางเดินพายุถ้าเรามองจากที่ CNN เขารายงานทั้งจีนทั้งเวียดนามเนี่ยจะเห็นว่าช่วงที่เส้นทางพายุผ่านเนี่ย มันได้รับผลกระทบที่เรียกว่าทางอ้อมแต่ไอ้คำว่าทั้งทางอ้อมทางตรงเนี่ยเวียดนามเนี่ยเราเห็นคล้ายๆเหมือนแบบ เป็นคลื่นยักษ์เข้าไปเลยนะคะแล้วก็มีผู้เสียชีวิตถึงแม้ตัวเลขจะอยู่ที่1นะคะแต่ว่าผู้อพยพเนี่ยจำนวนเยอะมากเลยแบบเกือบ 300,000 คนเลยนะคะแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นด้วยเดี๋ยวเราไปฟังเสียงการรายงานของสำนักข่าวต่างประเทศกันนิดนึงค่ะ
Noting that Kajiki's NE quadrant rainbands were dousing Hainan in relentless rainfall. The storm's core began to erode after land interaction, offering a glimmer of hope for neighboring Vietnam, but the flooding threat remained severe. China's Ministry of Emergency Management activated a Level 4 emergency response, dispatching a work team to Hainan to assist with flood and typhoon relief efforts.
ค่ะ ทาง จีนนะคะ ก็ จะเหมือน ประเทศไทยอย่างหนึ่งก็คือ เขาก็มีการตั้งเป็นคล้ายๆวอลลุ่มนะคะส่วนเวียดนามในตอนแรกก็คิดว่าตัวเองจะเบาปรากฏว่าเข้าไปนี่หนักเลยทีเดียวนะคะนี่สะท้อนให้เห็นเลยว่าประเทศไทยเราเนี่ยใครจะหาว่าแบบกระต่ายตื่นตูมอะไรหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่นะคะถ้าดูจากเวียดนามแล้วก็เดี๋ยวเราดูข่าวจากลาววันนี้เพราะฉะนั้นเส้นทางผ่านไม่ว่าจะเข้ามาหลังจากที่เข้ามาที่น่านแล้วเนี่ย มีรายงานว่าเส้นทางพายุอ้อมๆอย่างเลยหนองคายบึงกาฬในทั้งหลายเนี่ยแล้วก็ไล่ไปที่น่านแพร่อุตรดิตถ์เนี่ยจะได้รับผลกระทบจากทางอ้อมหมดเลยเพราะฉะนั้นจุดที่เป็นทางน้ำไหลผ่านและท่านเคยท่วมเนี่ย มันก็จะเหมือนที่เมื่อวานเราเพิ่งคุยกันเมื่อวันจันทร์คุณกนิกาทุกคนก็จะพูดเหมือนกันหมดเลยบอกว่า ไม่คิดว่าจะขนาดนี้คือตามข่าวแล้วทุกคนจะพูดเหมือนกันนะคะอย่างเชียงใหม่อย่างเงี้ยก็มีการพูดเหมือนกันบอกว่าไม่คิดว่าจะขนาดนี้ทุกคนก็จะพูดคำนี้หมดเลยนะคะซึ่งในเวลาไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยน้ำมันก็จะพุ่ง เพิ่มระดับเร็วมากซึ่งตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่า ผู้ที่รับผลกระทบก่อนหน้านี้ทั้งยางิทั้งวิภาก็เคยเผชิญหน้ากับสถานการณ์นี้มาแล้วนะคะใน Facebook ของอาจารย์ธรธำรงนาวาสวัสดิ์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิเวศทางทะเลนะคะบอกว่าถ้าสังเกตเนี่ยเราเห็นได้เลยว่า ยุคนี้มันยุคโลกร้อนอาจารย์บอกว่าเวลามันเพิ่มความเร็วเนี่ยมันจะเพิ่มในพริบตาเลยเห็นไหมคะว่าไอ้เจ้าคาจิกิเนี่ยวันศุกร์เนี่ยมันเร็วอยู่แค่48กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคุณกนิกา
อืม
อยู่ดีๆเนี่ยมันตอนมันเข้าไปที่เวียดนามมันขึ้นเป็น169อ่ะจาก48เป็น169อ่ะคุณกนิกาคิดดูดีมากกว่า 2-3 เท่าอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องของพายุเขตร้อนเนี่ยเคยมีนักวิชาการของทางฮ่องกงเนี่ยเขาเคยพูดเอาไว้ว่าประเทศในแถบเราคือ global south เนี่ย เราเนี่ย จริงๆเขาเคยทำนายไว้เขาบอกเนี่ยจะเจอกับภัยใหม่ๆแล้วก็ภัยที่มันรุนแรงขึ้น แต่ว่าสิ่งที่เขาเห็นจากคาจิกิเนี่ยที่กำลังเข้ามาเนี่ยเขาบอกเลยว่าโอ้อันนี้มันไม่ใช่แค่ไทยอนาคตแล้วนะนี่คือสิ่งที่เขาได้อยู่และเห็นณปัจจุบันด้วยเพราะอะไรเพราะว่าเวลาพายุมันไปอยู่ที่ทะเลค่ะกติกาแล้วโลกร้อนถูกไหม
อืม
พอโลกร้อนปุ๊บความร้อนในทะเลมันร้อนขึ้นร้อนขึ้นไอ้เจ้าพายุหมุนเขตร้อนเนี่ยมันเหมือนมันได้รับพลังพอมันได้รับพลังจากความร้อนมันก็ดูดน้ำขึ้นไปในระยะเวลาอันสั้นแล้วพายุตอนอยู่ในทะเลเนี่ยมันก็จะแบบแรงขึ้นอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นมีการบอกเลยว่าถ้ามีการประกาศในท้องถิ่นบอกอพยพ คุณอยู่ในบ้านเนี่ยแล้วก็จะคิดว่าไม่เป็นไรหรอกนะคะ ลูกหลานเนี่ยดิฉันเข้าใจลำบากใจผู้สูงอายุก็จะบอกว่า โอ้ยสมัยพ่อแม่ไม่เท่าไหร่หรอกแต่จริงๆเนี่ย คราวนี้มันไม่ใช่แล้วนะคะผู้เชี่ยวชาญทุกคนจะบอกว่าโมเดลของการเป็นผู้ประสบภัยตอนนี้มันจะเหมือนกันคือคนเนี่ยจะอยู่ในบ้าน พออยู่ในบ้านปุ๊บ เป็นผู้ป่วยติดเตียงบ้างผู้สูงวัยบ้างเด็กบ้างมันเคลื่อนย้ายลำบากมากๆช่วงหลังเนี่ยการเข้าไปช่วยทันท่วงทีเนี่ยไม่ได้เลยเพราะว่ามันทั้งมืดแล้วก็น้ำเชี่ยวคนที่เข้าไปช่วยเหลือเนี่ยก็จะลำบากไปด้วยแล้วอย่างเวียดนามเนี่ยเราเห็นภาพใช่ไหมคะเกิดคลื่นยักษ์เข้ามาที่ชายฝั่ง ซึ่งมันเป็นพื้นที่ที่เป็นหาดทราย แล้วก็เป็นที่ราบ เป็นหมู่บ้านชาวประมงกระจายอยู่เป็นหย่อมๆ แล้วไอ้เจ้าพายุเนี่ยมันสูงขึ้นเป็นคลื่น 6-7 เมตร มันก็เลยกลายเป็นระดับน้ำที่สูงผิดปกติ ถามว่าทำไมมันถึงสูงผิดปกติ ก็เพราะว่าพายุมันแรงไงคะพายุมันแรงเป็น100 กิโลเมตรกว่าต่อชั่วโมง มันก็เลยยิ่งทำให้ระดับน้ำสูงขึ้นนะคะ ปรากฏการณ์นี้ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญบอกว่ามันกลายเป็นอาจจะเกิดก่อนพายุมาด้วยซ้ำยิ่งชายฝั่งตื้นๆนะคะ ระดับน้ำมันจะสูง แล้วก็จะบวกกับคลื่นแรง คลื่นมันก็จะพัดเข้ามาลึกในชายฝั่ง เพราะฉะนั้นเรายิ่งเห็นภาพน้ำท่วมฉับพลันมากขึ้น แล้วน้ำจืดใช่ไหมคะ เวลาเราพูดถึงเรื่องน้ำท่วมจากอะไรใช่ไหมคุณกนิกา เราจะพูดสามน้ำ น้ำทะเล
อือหือ
น้ำหนุนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ที่เราเป็นห่วงคือไอ้ฝนที่ตกลงมาเนี่ยนะคะ น้ำจืดเนี่ยมันตกถล่มถล่มลงมา มันระบายไม่ได้ แล้วน้ำทะเลพอมันหนุนขึ้นมาเขาบอกว่าให้ไปดูเวลาเกิดเฮอริเคนที่ชายฝั่งสหรัฐอเมริกา มันจะคล้ายๆกันเลยนะคะ คือเหมือนกับเป็นบ้านที่เปิดรับลมอะค่ะ อย่างที่เวียดนาม เพราะฉะนั้นตอนที่เราเห็นแถวไฮฟอง ตรงชายฝั่งไฮฟอง ตอนยาหงีเข้าอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะเกิดภาวะอันตราย แล้วสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญเตือนเนี่ยบอกว่า เราจะกังวลฝนเนี่ย มันจะตกหนัก มันก็จะตกถล่มอยู่แถบนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนที่อยู่น่านเชียงรายเลยหนองคายเนี่ย ก็ทางผู้เชี่ยวชาญของไทยเองบอกเลยนะคะ บอกว่า ขอเถอะอย่าได้ประมาทเลยนะคะ เพราะว่าคราวนี้เราได้เห็นภาพนะคะของการที่เข้าไปที่จีนแล้วก็เวียดนามแล้วว่ามันหนักแค่ไหน ทีนี้มันมีนักวิชาการต่างประเทศนะคะ ที่ดิฉันบอกว่าเขาเคยทายล่วงหน้าเอาไว้นะคะ ว่าเนี่ยสถานการณ์มันจะเป็นอย่างเงี้ยในประเทศแถบ global south แล้วก็ประเทศแถบเรานะคะ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เขาได้เตือนไว้นะคะ บอกว่า สถานการณ์เนี่ยมันก็จะยิ่งหนักขึ้นหนักขึ้นนะคะ อันเนื่องมาจากความแปรปรวน แล้วก็ฝีมือมนุษย์นั่นเองของประเทศในภูมิภาคต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าเอาตั้งแต่ เขาก็ไปดูตั้งแต่ช่วงที่เข้าเวียดนามนะคุณกนิกา ถือว่าเป็นลูกที่5 ถูกไหม
ค่ะ
เข้าไปช่วงบ่ายๆเนี่ยเขาบอกว่าพอมันเข้าไปแล้วมันไล่ถล่มไปตั้งแต่ฮานอย อันนี้คือสามเหลี่ยมปากแม่น้ำแดงเนาะแล้วก็ไล่ไป ลาวไก่ เว้อย่างเงี้ยน้ำฝนเนี่ย รวมๆกันเนี่ย700มิลลิเมตรเลยนะโอ้เราเคยเห็นข่าวเวลาท่วมน่านเนี่ย200มิลลิเมตรใช่ไหมคะแต่เขาหมายถึงสะสมสะสมไปเรื่อยๆนะคะต้นทางไปถึงปลายทางเพราะฉะนั้นเนี่ย เราถึงเห็นว่าคราวนี้เวียดนามไม่ประมาทเลยส่งทหารลงไปเนี่ยไปประมาณสัก เกือบ 20,000 นายแล้วก็เจ้าหน้าที่ลักษณะกึ่งทหารไปอีก100,000 นายเพราะฉะนั้นเวียดนามคราวนี้ถือว่าประสบความสำเร็จเพราะมีตัวเลขผู้เสียชีวิตเพียง1รายเท่านั้นเองนะคะ สำหรับประเทศไทยล่ะคะประเทศไทยเนี่ยจะคล้ายจีนคือเราตั้งวอลลุ่มขึ้นมาเป็น76จังหวัด คือสิ่งที่สำคัญเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ยังไม่ใช่เวลาที่นักการเมืองจะรีบแบบพายเรือไปแล้วก็ออกข่าวถ่ายรูปอะไรไม่ใช่เขาบอกตอนนี้เป็นสิ่งที่ต้องสื่อสารค่ะนั้น วอลลุ่มทั้งหลายเนี่ย ต้องเตือนในเรื่องของเส้นทางน้ำว่าจะเข้ามาทางเส้นไหนบ้างแล้วรีบส่งต่อไปยังกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วรีบส่งไปที่หอกระจายข่าวที่ฉันเคยคุยกับชาวบ้านนะคุณกนิกาเวลาไปอบรมสัมมนาก็บอกว่า
อือฮึ
มันมีจริงแต่ว่าเวลาอยู่ท้ายหมู่บ้านน่ะให้ลำโพงอ่ะคุณกนิกามันไม่ได้ยิน เขาบอกบางทีเขาอยู่ท้ายหมู่บ้านเนี่ย
ค่ะ
เขาจะไม่ทราบเลยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่ พูดถึงการเตรียมการแล้วเนี่ยก็จะต้องพูดถึงเรื่องการจัดการที่วันก่อนเนี่ยฉันพูดถึงเรื่องน้ำท่วมยุโรปเนาะแล้วก็มีการพูดถึง หลายๆประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็น เบลเยียมก็ดีเนี่ยส่วนมากหรือญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะคะทุกคนก็จะพูดตรงกันว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือณชั่วโมงนี้เวลาที่พายุเข้ามามันเป็นเวลาของการบอกเหตุเตือนภัยจะเอาของเก็บของไปที่ไหนคุณบอกให้อพยพเสร็จเก็บของเส้นทางที่ปลอดภัยไปที่ไหนแล้วก็มีการเตรียมการมีรถราช่วยไหมไม่ใช่บอกว่าอพยพแล้วก็ให้เขาเข็นปู่ย่าตายายกันเองอันนี้แหละค่ะเป็นสิ่งที่บรรดาผู้เชี่ยวชาญก็จะพูดตรงกันบอกว่าเนี่ยคือการจัดการน้ำท่วมที่ ในภาวะฉุกเฉินนะคะที่ ยั่งยืนแล้วก็เป็นการจัดการที่จะทำให้เราลดความสูญเสียของตัวเลขผู้เสียชีวิตเพราะฉะนั้นเวียดนามเนี่ยถือว่าสะท้อนตัวอย่างที่ใช้ได้เลยทีเดียวค่ะคุณกนิกาค่ะ และนี่คือ Big Story ค่ะ
ค่ะ
Big Story.